สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นสูตรคำนวณวิ่งบนใหม่ วิ่งบนใหม่ สิบหก ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางในการวิเคราะห์จะเป็นดังนี้ ตัวเลขบนหลักใดๆ คือจำนวนครั้งที่ใช้หากใช้มากกว่า หนึ่ง ครั้งก็นำมาคูณกัน เช่น อันนี้ก็คือหลักร้อย บวกหลักสิบบนคูณเจ็ด บวกหลักสิบล่างคูณสอง อย่าลืมบวกสองคงที่ด้วย อ่า เรามาเริ่มตั้งแต่งวดที่ออก ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ สี่ หก ก็นำศูนย์มาบวกกับ สี่คูณเจ็ด ยี่สิบแปด บวกกับ สี่ สอง แปด และอย่าลืมบวกสองคงที่ แปด บวกแปด หลักสิบเราไม่บวก เราก็บวกแค่หลักหน่วยก็พอ มันจะได้ตัดทอน เวลาเราบวกจะได้ง่ายขึ้น แปด บวกแปด เป็น สิบหก สิบหก บวกสอง ได้ สิบแปด ได้ แปด รัฐบาลไทยงวดถัดมาออก แปด หก เจ็ด แปด หก เจ็ด และ สอง แปด แปด มาที่ตำแหน่งของหลักร้อยบน ต่อไปดึงเลขแปดลงมา บวก หก เจ็ด สี่สิบสอง บวกกับ สอง สอง สี่ แปด บวกสอง บวกสี่ ได้ สิบสี่ สิบสี่ บวกสอง ได้ สิบหก ใส่ หก ออก หก ศูนย์ หก และ เก้า สี่ หก ศูนย์ หก และ เก้า สี่ มา มาตำแหน่งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบนนะคะ อ่า ต่อไปหลักร้อยเราดึงลงมา บวก ศูนย์ เจ็ด ได้ ศูนย์ บวก เก้า สอง สิบแปด หก บวกแปด ได้ สิบสี่ สิบสี่ บวกสอง ได้ สิบหก อ่า ได้ หก เช่นกัน ออก หก หก สอง และ สาม เจ็ด นะคะ หก มาที่ตำแหน่งหลักร้อย แล้วก็หลักสิบบน ถัดไปหลักร้อยเลขหก บวกกับ หก เจ็ด สี่สิบสอง บวกกับ สอง สาม หก หก บวกสอง ได้ แปด แปด บวกหก ได้ สิบสี่ สิบสี่ บวกสอง เป็น สิบหก ได้ หก นะคะ ออกอะไร อันนี้ที่ได้เนี่ย เพราะว่าสูตรเขาเป็นอย่างนี้นะ อันนี้บางท่าน บางท่านเข้ามาดูใหม่ อาจจะไปดูคลิปวิดีโอของงวดก่อน เอ๊ะ ทำไมงวดก่อนนะวิ่งบนไม่ใช่อย่างนี้นะ ไม่ ไม่มานะ อันนี้คือสูตรใหม่นะคะ รบกวนด้วย ออก หก หก ห้า แล้วก็ ห้า เก้า นะ เลขหกมาที่หลักร้อยและหลักสิบบน สังเกตดูนะ รัฐบาลถอยหลังจากงวดนี้นี้ไปก็เช่นกันนะ ถอยหลังจาก ศูนย์ สี่ หนึ่ง และ สี่ หก ไปก็เช่นกัน เขาจะมีเลขหกมาประกอบ ไม่บนก็ล่างนะ อันนี้มาบน เห็นไหม อันนี้มาบน อันนี้หกมาร้อยและหน่วย อันนี้หกมาร้อยและสิบ อันนี้หกมาร้อยและสิบนะ หางวดถัดไป สิบหก ตุลาคม หลักร้อยเลขหก บวกกับ หก เจ็ด สี่สิบสอง บวกกับ สอง ห้าสิบ หก บวกสอง ได้ แปด แปด บวกสอง ได้ สิบ นะคะ ก็คือได้เลขศูนย์ อ่า เรามาจดสูตรนะคะ ร้อยบน บวก สิบ บนคูณเจ็ด บวกด้วย สิบ ล่างคูณสอง บวกสองคงที่เท่ากับ x R capture อันนี้ก็นำมาฝากท่านที่รักที่ชอบแนวทางในการวิเคราะห์สำหรับเลขตัวเดียวโดดๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการรับชมต้องมีสติและวิจารณญาณ ท่านไหนติดตามเดิมจะรู้ว่าถ้าอันไหนเป็นของเก่าก็คือจะนำมาลงก่อน แต่สำหรับแต้มรวมมันจะมีของเก่าอยู่ แต่ดิฉันก็ยังไม่ลงเพราะว่าดิฉันจะลงเป็นหลักก่อน แล้วแต้มรวมค่อยลงปิดท้ายแล้วกันนะคะ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามรับชมไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ